โนมหน้ายุ่งเชียวทำอะไรนะ
ก็ช่วงนี้นะสิหมดโควิดแล้วออเดอร์เข้าเพียบเลยเราเลยอยากหาเงินมาขยายธุรกิจแต่ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหน
ไปกู้สินเชื่อ 3D ของธพวสิ กู้ได้สูงสุดถึง 50 ล้านบาทเลยนะ
50 ล้านบาท
แล้วผ่อนชำระได้นานสูงสุดตั้ง10 ปีแน่
10 ปี
แล้วดอกเบี้ยเริ่มต้นก็แค่ 4.5% เองนะ
4.5%
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปธพวนะสิลบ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 
สินเชื่อ 3D กู้สูงสุด 50 ล้านบาท ผ่อน 10 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้น 4.5%